พุทธวจนะที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตามรอยธรรมตอนที่ ยี่สิบห้า ทรงมีหลักเกณฑ์การฝึกตามลำดับ อย่างย่อ พราหมณ์ ในธรรมวินัยนี้เราสามารถบัญญัติกฎเกณฑ์แห่งการศึกษาตามลำดับ การกระทำตามลำดับ และการปฏิบัติตามลำดับได้เหมือนกัน เปรียบเหมือนผู้ชำนาญการฝึกม้า ได้ม้าชนิดหนึ่งอาจฝึกได้มาแล้ว ในขั้นแรกย่อมฝึกให้รู้จักการรับสวมบังเหียนก่อน แล้วจึงค่อยฝึกอย่างอื่นๆให้ยิ่งขึ้นไป ฉันใด พราหมณ์เอ๋ย ตถาคตนั้นได้บุรุษที่พอฝึกได้มาแล้ว ในขั้นแรก ย่อมแนะนำอย่างนี้ก่อนว่า มาเถิดภิกษุ ท่านจงผู้มีศีลธรรมสำรวมด้วยดี ในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยมารยาทและ โคจร มีปกติ เห็นเป็นภัย แม้ในโทษที่เล็กน้อย จงสมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิด ดังนี้ พราหมณ์ในการใดภิกษุนั้นเป็นผู้มีศีลเช่นที่กล่าวนั้นดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิด ภิกษุ ท่านจงเป็นผู้สำรวมในอินทรีย์ทั้งหลาย ได้เห็นรูปด้วยตาแล้ว จักไม่ถือเอาโดยนิมิต คือ รวบถือทั้งหมด ว่า งามหรือไม่งามแล้วแต่กรณี จักไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะ คือแยกถือเอาแต่บางส่วน ว่าส่วนใดงามหรือไม่งามแล้วแต่กรณี บาป อกุศล กล่าวคือ อภิญชาและโทมนัส มักไหลไปตามอารมณ์ เพราะการไม่สำรวมจักขุนทรีย์ใดเป็นเหตุ เราจักสำรวมอินทรีย์นั้นไว้เป็นผู้รักษาสำรวมจักขุนทรีย์ดังนี้ ในกรณีโสตินทรีย์คือหู ฆานินทรีย์คือจมูก ชีวหินทรีย์คือลิ้น กายินทรีย์คือกาย และมนินทรีย์คือใจ ก็มีข้อความในเดียวกัน พราหมณ์ในการใดภิกษุนั้นเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ เช่นที่กล่าวนั้นดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกษุท่านจงเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะอยู่เสมอ จงพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงฉัน ไม่ฉันเพื่อเล่น เพื่อมัวเมา เพื่อประดับตกแต่ง แต่ฉัน เพียงให้กายนี้ตั้งอยู่ได้เพื่อให้ชีวิตเป็นไปเพื่อป้องกันความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์โดยคิดว่าเราจะกำจัดเวทนาเก่าคือหิวเสีย แล้วไม่ทำเวทนาใหม่คืออิ่มจนอึดอัดให้เกิดขึ้น ความที่อายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหาร และความอยู่ผาสุกสำราญจักมีแก่เราดังนี้ พราหมณ์ในการใด ภิกษุนั้นเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะเช่นที่กล่าวนั้นดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่ามาเถิดภิกษุ ท่านจงประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่นไม่หลับไม่ง่วงไม่มึนชาจงชำระจิตให้หมดจนสิ้นเชิงจากอาวรณิยธรรมทั้งหลายด้วยการเดินการนั่งตลอดวันยันค่ำไปจนสิ้นยามแรกแห่งราตรี ครั้นยามกลางแห่งราตรีสำเร็จการนอนอย่างราชสีห์คือตะแคงขวาเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะในการลุกขึ้น ครั้นถึงยามท้ายแห่งราตรีลุกขึ้นแล้วชำระจิตให้หมดจดจากอาวรณิยธรรมด้วยการเดินการนั่ง อีกต่อไปดังนี้ พราหมณ์ในการใดภิกษุนั้นเป็นผู้ประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่น เช่นที่กล่าวนั้นดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกษุท่านจงเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะรู้ตัวรอบคอบในการเข้าไปข้างหน้า การถอยกลับไปข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้ การเหยียด การทรงสังฆาติ บาตรจีวร การฉัน การ ดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง ดังนี้ พราหมณ์ในการใดภิกษุนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ เช่นที่กล่าวนั้นดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกษุ ท่านจงเสพเสนาสนะอันสงัด คือ คือป่าละเมาะโคนต้นไม้ภูเขาซอกห้วยท้องถ้ำป่าช้าป่าชัด ที่แจ้งลอมฟางอย่างใดอย่างหนึ่ง ในการเป็นปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาตแล้วนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ละอภิญชาในโลก มีจิตปราศจากอภิญชา คอยชำระจิตจากอภิญชา ละพยาบาท มีจิตปราศจากพยาบาท เป็นผู้กรุณา มีจิตหวังความเกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลาย คอยชำระจิตจากพยาบาท ละ ถีนมิทธะ มุ่งอยู่แต่ความสว่างในใจ มีจิตปราศจากถีนมิทธะ มีสติสัมปชัญญะคอยชำระจิตจากถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกกุจจะ ไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตสงบอยู่ภายใน คอยชำระจิตจากอุทธัจจะกุกกุจจะ ละวิจิกิจฉา ข้ามล่วงวิกิจฉาเสียได้ ไม่ต้องกล่าวว่านี่อะไรนี่อย่างไรในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะความสงสัยคอยชำระจิตจากวิจิกิจฉาดังนี้ ภิกษุนั้นครั้นละนิวรณ์ห้าประการอันเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ทำปัญญาให้ถอยจากกำลังเหล่านี้ จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง มีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สอง เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใน ภายใน เป็นที่เกิดสมาธิแห่งใจ ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ แล้วแลอยู่เพราะความจางหายไปแห่งปิติย่อมอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกายบรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ใดได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ มีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่และเพราะละสุขละทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงได้บรรลุฌานที่สี่อันไม่ทุกข์ไม่สุขมีแต่ความมีสติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ พราหมณ์เอ๋ย ภิกษุเหล่าใดที่ยังเป็นเส ขะ คือยังต้องทำต่อไปยังไม่บรรลุอรหัตผล ยังปรารถนานิพพานอันเป็นที่ เกษมจากโยคะ ไม่มียิ่งไปกว่าอยู่คำสอนที่กล่าวมานี้แหละ เป็นคำสอนสำหรับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ส่วนภิกษุเหล่าใดเป็นอรหันต์สิ้นอาสวะแล้ว จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ต้องทำสำเร็จแล้ว มีภละอันปลงลงได้แล้ว มีประโยชน์ตนอันบรรลุถึงแล้ว มีสัญโย โยชน์ในภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบธรรมทั้งหลายในคำสอนเหล่านี้เป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อสติสัมปชัญญะแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ด้วย